เตือนภัยสินค้าจีนครับ อย่าเห็นแก่ความถูกกับโฆษณาที่แบบสาธิตสินค้าเกินจริงนะครับ ซื้อมาแล้วอาจจะมีปัญหาที่หลังก็ได้นะครับ คลิปนี้จะมาเตือนภัยนะครับ อย่าเห็นแก่ของถูกอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าคุณอาจจะเสี่ยงทั้งหน้าแหกแหกแหกหน้าพังในกรณีกลุ่มสกินแคร์เนาะสองก็คือคุณอาจจะเสี่ยงกับการที่แบบบ้านไฟไหม้บ้านบึ้มบึ้มบึ้มอะไรแบบนี้หรือเสียเงินไปฟรีๆครับ คือใช้งานได้แป๊บเดียวแล้วพังนะครับ หากคุณไม่ทราบข้อต่างๆ เหล่านี้ ต้องยอมรับก่อนว่าในปัจจุบันนะครับสินค้าจีนที่เข้ามาเนี่ยนอกจากราคาจะถูกแล้วนะครับ โฆษณาของเขาหรือวิธีการในการสาธิตสินค้าของเขามันยัง Amazing ว้าวมากๆนะครับ ซึ่งมันตอบโจทย์ปัญหาที่เรามีอยู่ในชีวิตประจำวันมากๆและที่สำคัญครับ บริษัทเหล่านี้ผมไม่แน่ใจว่ามีตั้งในประเทศไทยหรือเปล่า แต่ว่ามีคนจ้างไม่ว่าจะเป็นเหล่าอินฟลูเอนเซอร์นะครับหรือว่าเหล่าคนที่แบบมีผู้ติดตาม มาสาธิตหรือการใช้ภาพโฆษณาจากจีนเลยแล้วมา ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับ การทำโฆษณาการสาธิตการรีวิวของเขามันว้าวมากๆ ดังนั้นนะครับคลิปนี้ก็เลยอยากจะมาเตือนภัยพร้อมบอกวิธีการดูเบื้องต้นครับ เกี่ยวกับสินค้าราคาถูก จริงๆ อาจจะไม่ใช่แค่สินค้าจีนอย่างเดียวนะครับ สินค้าของประเทศอื่นๆ ด้วยเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ที่เห็นเยอะสุดโดยเฉพาะบน TikTok เนี่ยนะครับก็จะเป็นสินค้าจีนเยอะมากครับ หลังจากคุณดูโฆษณาและสาธิตสินค้าที่เป็นวิดีโอหรือเหล่าอินฟลูที่เข้ามาแนะนำคุณแล้วนะครับ จะตัดสินใจซื้อเนี่ยด้วยราคาถูกแล้วก็โปรโมชั่นที่คุ้มค่ารวมถึงการสาธิตสินค้าที่บอกว่าดูแล้วมันเห็นผลเนี่ยไม่ติดเลยครับ แต่ให้ดูมาตรฐานเหล่านี้ประกอบนะครับ อันดับแรกเลยก็คือว่าถ้าเป็นกรณีเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ ให้ดูเรื่องของการมีมอกหรือเปล่านะครับ คุณอย่าลืมนะว่ามอกเนี่ยอย่างน้อยเป็นมาตรฐานหนึ่งนะครับที่การันตีโดยหน่วยงานของไทยแน่ๆว่า คือคุณใช้ไปแล้วบ้านไม่บึ้มอ่ะใช้ปลั๊กแล้วมันไม่ระเบิดใช้แล้วมันไม่ไฟไหม้คาเบ้าปลั๊กแบบนี้นะครับ อย่างน้อยก็มีหน่วยงานในการตรวจสอบ ถ้ามีมอกครับมั่นใจระดับหนึ่งสินค้าที่ไม่มีมอกแล้วถูกกำหนดนะครับ ว่าจะต้องมีนะ โดยปกติถ้าทางมกตรวจเจอนะครับ อันนี้จริงๆผิดกฎหมายนะครับ จะมีโทษในการปรับเป็นจำนวนเงินนะครับ เพราะว่าถือว่าไม่ได้มาตรฐานและซึ่งมันจริงๆกฎหมายมันบังคับนะครับ กรณีในกลุ่มที่เป็นพวกสกินแคร์ต่างๆ ซึ่งเราเห็นเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ที่เป็นสินค้าจากจีนแล้วก็อย่างที่บอกจ้างอินฟลูและทำสาธิตดีๆ ให้ดูเลขที่จดแจ้งครับ แต่ให้ดูในเชิงลึกกว่านั้นนะครับ เลขที่จดแจ้งก็คือการขออย.นั่นแหละครับ เพราะในกลุ่มสกินแคร์เนี่ยเขาจะเรียกเลขที่จดแจ้งเนาะอะไรต่างๆ ที่เราใช้กับผิวพรรณภายนอกหรืออะไรเงี้ย ให้เอาเลขที่จดแจ้งนั้นนะ ไม่ใช่ดูอย่างเดียวนะ ไปลอง search ดูนะครับในระบบของอย.ดูก่อนว่าเลขที่จดแจ้งนั้นเป็นการสวมอย.มันปลอมหรือไม่ปลอมเนาะคุณจะสังเกตพิรุธได้เช่น ชื่อสินค้าชื่อผลิตภัณฑ์ บริษัทที่เป็นผู้ผลิตจัดอะไรเงี้ยมันตรงกับที่แจ้งอย.ไว้หรือเปล่า ถ้ามันไม่ตรงเนี่ยก็ลองสันนิษฐานดูนะครับว่าใช่หรือไม่ใช่ เพราะการผ่านอย.เนี่ยครับถือว่าเป็นเครื่องการันตีความปลอดภัยอย่างหนึ่งและที่สำคัญอย่างน้อยอะครับอย่างเงี้ยยังมีหน่วยงานรัฐ support นะครับในกรณีที่เกิดปัญหาจากการใช้งานสินค้าเหล่านี้นะครับ วันนี้เราจะเห็นว่าหลายผลิตภัณฑ์มากเลยที่ขายกันอยู่แล้วผมไปดูในยอดขายเป็นพันเลยนะ สันนิษฐานได้เลยว่าบางสินค้าหรือหลายสินค้าไม่มีเลขที่จดแจ้งนี้ครับ หากเป็นของกินของใช้ครับต้องมีอย.นะครับ ซึ่งสินค้าประเภทกลุ่มอาหารเนี่ยมันก็จะมีมาตรฐานอย.กำหนด แล้วเขาก็จะบอกเลยว่ามีสินค้าประเภทไหนบ้าง คุณลองไปดูเว็บไซต์ของอย.ก็ได้ครับที่จะต้องขอแต่โดยปกติเนี่ยถ้าเป็นพวกของกินที่แบบซีลมานะครับเป็นแพ็กเกจดีๆแล้วกินเก็บได้นานๆหรืออะไรเงี้ยโดยปกติต้องขอแหละอย.ทั้งนั้นนะครับยกเว้นไอ้พวกผลิตภัณฑ์แบบเหมือนชาวบ้านขายแล้วอย่างเช่นแบบเนื้ออบแห้งอะไรเงี้ยผลไม้อบแห้งอะไรแบบเนี้ยอาจจะไม่ต้องแต่ว่าอายุการเก็บรักษามันก็จะน้อยนะครับอย่างน้อยอย.จะเป็นตัวการันตีนึงครับในเรื่องของความปลอดภัยสารปนเปื้อนนะครับซึ่งหลายผลิตภัณฑ์นะครับของจีนที่เข้ามาในบ้านเราทุกวันนี้รวมถึงที่อยู่บน TikTok Shop หลายๆยี่ห้อวันนี้ครับ ก็สันนิษฐานว่าอาจจะไม่มีครับคือกินแล้วอาจบางคนกินแล้ววันนี้อาจจะไม่มีผลมันก็ไม่แปลกเพราะว่าของบางอย่างมันต้องใช้เวลาในการสะสมแต่มันจะดีกว่าเนาะถ้าอย่างน้อยคุณเห็นว่ามันมีมาตรฐานและมีการผ่านครับขั้นตอนในการตรวจสอบอย่าเห็นแก่ของถูกและภาพโฆษณาที่น่ากินอย่างเดียวหากตรงตามมาตรฐานเหล่านี้แล้วครับก็มั่นใจในการซื้อของถูกและผลิตภัณฑ์จากจีนเหล่านั้นได้นะครับส่วนกรณีที่หลายคนสงสัยว่าอ้าวก็ TikTok Shop อะครับหรือแอปส้มแอปอื่นๆที่เป็นขายของหรือ e-marketplace นะครับเขาจะต้องมีการตรวจสอบและการันตีหรือเปล่าว่าสินค้าเหล่านี้ที่เข้ามาขายเนี่ยครับมันจะต้องมีมาตรฐานจากที่ทำมาและเป็นที่ปรึกษาแล้วเราเห็นระบบหลังบ้านแล้วรู้จักนะครับระบบพวกนี้ส่วนใหญ่เนื่องจากสินค้าที่ขอเข้าไปมันเยอะมากใช้ AI ในการตรวจสอบครับกรณีที่เป็นผู้ผลิตไทยเนี่ยครับ โดยปกตินะเขาจะขอเลยว่าอย่างพวกสกินแคร์อะไรถ้าจะเข้าไปครับก็จะต้องมีเอกสารอย.ส่งแนบเข้าไปด้วยนะครับซึ่งอันนี้ก็จะค่อนข้างมั่นใจได้แต่ผมก็ไม่รู้นะว่าเกิดอะไรขึ้นในหมวดหมู่ของจีนช่วยจีนนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกแอป TikTok เนี่ยผมเรียกว่าแอปเจ๊กเนาะก็มีมาแบบถิ่นกำเนิดอะอยู่ที่จากเมืองจีนเหมือนกันนะครับหรือ Shopee จริงๆก็ใช่นะครับอาจจะช่วยเหลือกันยังไงไม่รู้หรือเปล่าหรืออีกกรณีหนึ่งครับเขาส่งเอกสารอันเป็นเท็จทำให้ระบบตรวจจับซึ่งพอใช้ AI ในการตรวจสอบแล้วก็จะกรองไม่พอครับก็ทำให้สินค้าเหล่านี้หลุดมาแต่ผมบอกเลยนะจากประสบการณ์คือไม่ใช่ผมไม่เคยซื้อนะครับผมเคยซื้อ เนี่ยซื้อมาทดลองเลยครับหลายผลิตภัณฑ์เนี่ยซื้อผลิตภัณฑ์ที่ไม่ได้จำเป็นจะต้องแบบดูเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราต้องกินหรือต้องทาอะไรเงี้ยมาลองใช้ก็ไม่ได้ตามสรรพคุณนะครับที่เขาโฆษณาอย่างเช่นแบบว่าไอ้เครื่องดึงแบบไขมันที่จมูกหรือว่าอะไรอย่างงี้นะเคยซื้อมาอันเนี้ยหรือว่าแบบผลิตภัณฑ์โกนหนวดโกนคิ้วอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้มาตรฐานแล้วก็ไม่ได้ทำได้จริงนั้นนะครับวันนี้ก็เลยออกมาเตือนภัยไม่ได้แอนตี้เพราะจริงๆที่บ้านก็มีเชื้อสายจีนเหมือนกันไม่ได้แอนตี้อะไรกับประเทศจีนแต่ว่าอาจจะไม่ชอบอะไรที่รู้สึกไม่แฟร์หรือมา dump ตลาดอันเนี้ยเป็นโดยธรรมชาติ nature ของอาจารย์ส่วนหนึ่งนะครับเพราะเราก็มีลูกศิษย์ทำธุรกิจเยอะนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าอยากจะออกมาเตือนนะครับสติของผู้บริโภคในภาวะเศรษฐกิจไม่ดีแบบนี้ครับเข้าใจเลยว่าทุกคนพยายามหาของถูกและคุ้มค่าคุ้มราคาคุ้มเงินครับแต่ถูกแล้วต้องไม่นั่งเสียใจภายหลังครับต้องไม่มีผลเสียต่อเนื่องนะครับจากการใช้งานเพราะนั้นถ้าจะเป็นไปได้เนาะเช็คข้อมูลตามที่บอกถ้ามันไม่ได้มาตรฐานจริงๆนะครับหรือมันไม่มีจริงๆเนาะก็แนะนำว่าอย่าทดลองใช้อย่าซื้อเลยเพราะว่าอาจจะเป็นผลเสียในภายหลังส่วนใครที่ยอมบอกงั้นขอจ่ายแพงขึ้นได้นิดนึงขอที่มันมีมาตรฐานดีกว่าก็สนับสนุนผู้ผลิตนะครับหรือสินค้าที่ได้มาตรฐานของประเทศไทยผมไม่ได้บอกว่าสินค้าไทยนะสินค้าที่ได้มาตรฐานของประเทศไทยเพราะจริงๆแล้วครับมันมีสินค้าจีนนะครับที่เขาผ่านมาตรฐานทุกอย่างแล้วทำ branding ในไทยแล้วก็มีมาตรฐานเยอะแยะเช่นกรณีของผมยกตัวอย่างเนาะกลุ่มเหล่าทีวีอย่างเงี้ยคุณก็จะรู้เลยว่ามันจะมีทีวีของประเทศจีนที่ขึ้นห้างถึงแม้ว่าราคาจะถูกกว่าญี่ปุ่นแต่จะไม่ได้หนีกันเยอะเนาะซึ่งถ้าเทียบกับของที่ขายอยู่บน TikTok นะครับหรือ Shopee Lazada ในวันนี้อันนั้นก็ถูกกว่าเยอะเกินไปแล้วก็อันนี้ผมลองสั่งเล่นๆจากคลิปก่อนที่ให้ดูครับผมพบว่ามันไม่มีมอกนะ หาไม่เจอหรือถ้ามีอ่ะก็บอกทีนะยี่ห้อที่แบบเป็นกระแสทุกคนซื้อแล้วมีคนรีวิวเยอะๆนะครับอันนี้ไม่เจอจริงๆแล้วของอย่างเงี้ยบางทีมันต้องใช้ระยะเวลาเป็นระยะยาวดังนั้นอย่าเห็นแก่ของถูกจนหน้ามืดตามัวแล้วก็มีจิตสำนึกในการช่วยผู้ผลิตไทยก็ดีครับถ้าเกิดว่าพอจะช่วยได้แต่ถ้าเกิดช่วยไม่ได้เพราะว่าเงินในกระเป๋าเราไม่มีจริงก็ซื้ออย่างระแวดระวังแล้วกันครับฝากไว้ให้คิดนะครับในคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย